สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำผ่อนหมื่นละ10 บาท วงเงินอนุมัติสูงสุด 1 ล้านบาท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับยังไงเลยก็ไปกดติดตามกันนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยนะครับก็สามารถแอดไลน์ Official มาได้นะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับแต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้านะครับครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของธนาคารกรุงไทยนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของสินเชื่อเงินสดนะครับที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับในส่วนของวงเงินอนุมัตินะครับทางเรานะครับสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 เท่าของรายรับเรานะครับแต่จะไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ ในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับทางเราสามารถเลือกได้นะครับตั้งแต่ 12 เดือนจนถึง 60 เดือนเลยนะครับก็ค่อนข้างเป็นระยะเวลาที่นานเลยนะครับถึง 60 เดือนนะครับสำหรับช่องทางนะครับในการสมัครนะครับทางเราสามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารได้เลยนะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรานะครับเข้าไปที่หัวข้อสินเชื่อแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้เลยนะครับข้อแรกนะครับทางเรานะครับจะต้องมีอายุเนี่ยตั้งแต่ 20 จนถึง 60 ปีนะครับข้อที่2นะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีรายได้ต่อเดือนนะครับประมาณหรือมากกว่า 15,000 บาทนะครับถึงจะสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่เราต้องเตรียมเพื่อใช้ในการเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับรายได้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับตัวที่2นะครับจะเป็น statement นะครับในกรณีนะครับที่เราเนี่ยเป็นพนักงานประจำจะใช้ statement ย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ 3 เดือนนะครับแต่ในกรณีนะครับที่ทางเราเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะครับจะใช้ statement ย้อนหลังเนี่ยเป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ โดยภาพรวมนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับจุดแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับทางเราสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านบาทเลยนะครับก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับจุดเด่นอย่างต่อมานะครับก็คือช่องทางในการสมัครนะครับทางเรานะครับสามารถสมัครด้วยตัวเองเนี่ยผ่านทางแอปพลิเคชันธนาคารได้เลยนะครับก็ค่อนข้างสะดวกรวดเร็วเลยนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการสมัครนะครับครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ